ถ้าคุณมีโทรศัพท์มือถือระดับเรือธงหรือว่าระดับสูงสูงอยู่แล้วจำเป็นแค่ไหนที่คุณจะซื้อ Sony zv-1f เพื่อมาถ่ายคลิปวิดีโอแบบ vlog หรือ vlog กันครับ เรามาดูความแตกต่างครับ เมื่อเราถ่ายด้วยกล้องหน้าของมือถือที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ กับภาพที่คุณจะเห็นจากตอนนี้คือการถ่ายจาก Sony zv-1f ครับ
และนี่คือภาพที่คุณได้เห็นจากกล้อง Sony zv-1f ครับ จะสังเกตเห็นว่าด้วยความกว้างของมุมภาพนะครับทำให้เราสามารถที่จะเก็บบรรยากาศด้านหลังได้มากกว่า นั่นหมายความว่าเมื่อเวลาก็ตามที่เราเดิน vlog หรือเดิน vlog นะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดที่อยู่ด้านหลังได้มากกว่าครับ
แต่มันไม่ได้แปลว่าการถ่ายจากกล้องมือถือตัวนี้จะไม่ดีนะครับ เพียงแค่เรายืดแขนให้มากกว่าก็สามารถจะใช้งานได้คล้ายๆกัน
แต่หากว่าโจทย์ของคุณคือการถ่ายภาพให้มีมุมกว้างมากที่สุด การเลือกใช้ Sony zv-1f ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ แต่จริงๆ แล้วในมือถือหากคุณไม่คิดอะไรมาก คุณสามารถที่จะกลับกล้องด้านหลังมาใช้ในการเดิน vlog ก็ได้นะครับ และเปิดภาพมุมกว้างมันจะทำให้คุณได้ภาพที่มีมุมที่กว้างมากๆครับ
แต่อย่าคิดว่า Sony zv-1f จะเหนือกว่าทุกกรณีนะครับ ภาพที่คุณเห็นมันกว้างๆอยู่ตอนนั้นน่ะ มันไม่ได้เปิดระบบกันสั่นครับ
และหากเปิดระบบกันสั่นแล้วจะเป็นยังไงมาเรามาดูกันครับ นี่คือภาพที่ได้จากการเปิดระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งกันสั่นของ Sony zv-1f มีให้เลือกแค่โหมดเดียวคือโหมด Active ครับ และภาพที่ได้ตอนนี้คุณจะเห็นว่า
มันมีมุมกว้างแทบไม่ต่างกับกล้องมือถือเลยนะครับ กล้องมือถือจะมีระบบกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์อยู่ภายในอยู่แล้ว แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเฉพาะเฉพาะระดับตัวเรือธงเท่านั้นนะครับ
แต่ด้วยไฟล์ภาพของเขาที่มีอยู่บนเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว และรูรับแสงที่อยู่ที่ เอฟ สอง ครับ อาจจะทำให้คุณได้ภาพที่มีความละเอียดที่ดีกว่า และลดสัญญาณรบกวนไปมากกว่าก็ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกตัวไหนนะครับ ถ้าให้ดีก็เลือกทั้ง สอง ตัวแบบผมเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าให้เลือกตัวเดียวไม่แน่ผมอาจจะเลือกแค่มือถือก็ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ